ตกกลางคืน คลื่นมหาชนกว่า 300,000 คนเคลื่อนตัวออกจากหน้ารัฐสภาไปตามถนนราชดำเนินมุ่งสู่ท้องสนามหลวงอย่างสงบ8 พฤษภาคมประชาชนหลั่งไหลมาร่วมชุมนุมที่ท้องสนามหลวงอย่างล้นหลามโดยไม่กลัวข่าวลือว่าจะมีการปราบม็อบแต่อย่างไร รัฐบาลสั่งคนมาบอกว่าต้องการใช้ที่สนามหลวงทำพิธีทางศาสนาพร้อมออกข่าวโจมตีการชุมนุม 16:40 น.พลตรีจำลองเรียกประชุมสสพรรคพลังธรรมแจ้งข้อเสนอต่อพลเอกสุจินดาเรื่องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่มีบทเฉพาะกาล 20 นาฬิกาพลตรีจำลองย้ายฝูงชนจากท้องสนามหลวงไปบริเวณถนนราชดำเนินเพื่อเปิดทางให้สนามหลวงใช้เป็นสถานที่ทางศาสนา
ไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่เป็นภาพหน้าประชาสัมพันธ์ครับ
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารอาวุธครบมือเผชิญหน้ากลุ่มคนที่เชิงสะพานผ่านฟ้าโดยมีรั้วลวดหนามเป็นกำแพงกั้นกลาง กลางดึกย้ายเวทีปราศัยมาไว้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เรามอบดอกไม้ให้ตำรวจกันหน่อยดีไหมครับ เดียวกันนะครับ ประชาชนจำนวน 2-3 แสนคนนะครับกำลังเต็มถนนราชดำเนินทั้งสายนะครับ พี่น้องแสดงความยินดีและนั่งลงนะครับ ปรบมือต้อน
ให้ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
9 พฤษภาคม ที่ชุมนุมยังตรึงอยู่ถนนราชดำเนิน
และให้เหตุผลว่า
รัฐบาลออกข่าวโจมตีว่าที่ชุมนุมจะขวางทางเสด็จของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ในวันที่ 17 พฤษภาคม
พลตรีจำลองประกาศเลิกอดอาหารโดยขอมติจากฝูงชนที่มาชุมนุมที่ถนนราชดำเนิน
ทำอย่างอื่นไม่ได้ นั่งนั่งนอนนอนอยู่กับที่เท่านั้น แล้วกินแต่น้ำเปล่าทำใจให้บริสุทธิ์สามารถอยู่ได้7 วัน
คืนนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรออกโทรทัศน์
ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นสำคัญ
แจ้งผลการประชุมของ 9 พรรคการเมืองว่า
คือการให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานวุฒิสภา
จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยจะนำเข้าสู่สภาในวันที่ 15 พฤษภาคม
การลดอำนาจของวุฒิสมาชิก และให้นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง ขณะเดียวกันนายอาทิตย์อุไรรัตน์ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญแกนนำพรรคการเมืองทุกพรรค
ต้องการที่จะดำเนินการโดยเร่งด่วนที่สุด
ร่วมหารือเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้
ตามขั้นตอน
ซึ่งทุกพรรคก็ได้รับในหลักการที่จะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้
และเจรจาในรายละเอียดต่าง
10 พฤษภาคม ฝูงชนร่วมใจเคลียร์พื้นที่เปิดถนนราชดำเนิน จัดขบวนรับเสด็จพระเทพ
การชีวิตทุกฉบับต่อไปผู้สื่อข่าวผู้ส่งผู้ร้องเชิญแก้เพราะคำสั่งไม่ยอมตามครับ ขอเชิญสื่อมวลชนตั้งอยู่ในความสงบ อย่าได้มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น
คงเหลือเพียงลวดหนามของทหารที่กั้นอยู่ ขณะที่ทีวีช่อง 7 และวิทยุจสร้อยออกข่าวฝูงชนปิดกั้นเส้นทางเสด็จ
ไม่ยอมทำครับ ขอเชิญสื่อมวลชนชมได้ครับ นี่คือการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่าผมไม่ทราบ โชเฟอร์เลยไปครับเลยไปครับ ท่านใดจะถ่ายภาพเราจึงจำเป็นต้องให้รถเข้ามา เมื่อรถเข้ามาก็ต้องเลี้ยวออกไปเพราะเจอกำแพงเบอร์ลิน เงียบเงียบ เดี๋ยวผมนับ1 2 3สิ้นคำว่าสามขอให้ทุกท่าน เปล่งคำว่าสวัสดีแก่เพื่อนตำรวจที่น่ารักของเราพร้อมหรือยังครับ เข้าไปอีกหน่อยครับเข้าไปอีกหน่อยเอารถกันเราจอดเสมอกับรถคันนู้นนะครับ ก็จะได้เห็นหน้าพลตรีจำลองศรีเมืองชัดๆหน่อย
16:30 น.ขบวนเสด็จเปลี่ยนเส้นทางเสด็จโดยไม่ใช้เส้นทางถนนราชดำเนิน เป็นที่น่าสังเกตว่าการชุมนุมของประชาชนอย่างสงบในครั้งนั้น สื่อมวลชนวิทยุและโทรทัศน์ถูกปิดกั้นการเสนอความจริง รวมทั้งบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างน่าสลดใจ
จำลองศรีเมืองและกับผมแล้วนะครับ ครับดังนั้นขอความกรุณาให้ทุกท่านนั่งลงอยู่ในความสงบ
เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านจะใช้ความรุนแรงกับเราเราจะใช้อหิงสาจนถึงที่สุดครับ
แถลงการเรื่องการบิดเบือนข่าวสารและความคิดเห็นของประชาชน ขณะนี้ได้มีการปิดกั้นข่าวสารและเสรีภาพของสื่อมวลชนทางวิทยุและโทรทัศน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการชุมนุมเพื่อคัดค้านนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ขอย้ำในที่นี้นะคะว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มรัฐบาลหรือทำการใดๆเพื่อล้มล้างรัฐบาลทั้งสิ้นนะคะเราคัดค้านหลักการที่ไม่ถูกต้อง นะคะเราถูกกล่าวหาอยู่เรื่อยๆว่าเรากำลังล้มล้างรัฐบาลเราไม่ได้ล้มเพราะเราไม่มีอะไรจะไปล้มอยู่ในมือ